โยอยู่ที่โลตัสบ้านสวน วันนี้เนี่ยโยก็ขับเจ้าโชคดีนะครับผมไปร่วมทริปนะครับ EcoExplorationTrip ครั้งที่ สอง นะ ที่จันทบุรีขึ้นได้ก็เพราะว่า Altervim Supercharge นะก็สนับสนุนโยนะครับให้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโยขอขอบคุณนะ Altervim Supercharge มากครับเพื่อนๆครับวันนี้โยก็เอาเจ้าโชคดีเนี่ยมาชาร์จที่โลตัสบ้านสวนนะก็เป็นที่ชาร์จของ Altervim นี่แหละครับขอบคุณนะครับหน่วยงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย egat นะครับผมไทยมัดนะก็สมาคมนะครับยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะกิจกรรมนี้ทำรู้นะว่าการขับขี่รถไฟฟ้านะได้ทั่วประเทศจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเมืองหลักเมืองรองนะเราสามารถที่จะขับขี่รถไฟฟ้าของเราอะไปจุดไหนก็ได้ในประเทศนะเพราะว่าเครื่องชาร์จที่ชาร์จครอบคลุมนะครับทั่วประเทศแล้วนะไม่ใช่เรื่องที่ว่าน่าหนักใจนะเหมือนกับในอดีตนะงานรถไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะการชาร์จก็ชาร์จแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเนี่ยโยชาร์จไม่เกิน สิบ นาทีนะเดี๋ยวโยก็เข้ากรุงเทพสบายๆแล้วนะครับนะสำหรับ Altervim Supercharge นะชาร์จดีชาร์จเร็วชาร์จไวปลอดภัยหายห่วงนะครับเพื่อนๆครับ Altervim Supercharge